สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ1ประเด็นที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยนะนั่นก็คือหลายๆคนนะครับที่มีปืนประเภทเดี่ยวหักลำไม่ว่าจะเป็นปืนยาวหรือปืนสั้นก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นขนาด 12 ขนาด 12 เกจเนี่ยก็คือกระสุนประมาณนี้นะมันแรงมากๆโอ้โหเรียกว่าแรงถีบแรง recoil เนี่ยดุเดือดมากๆนะครับก็เลยเกิดแนวคิดที่ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีการทำบูธนะสำหรับยิงกระสุนขนาดอื่นอย่างเช่น ขนาด 9 มม ขนาด .45 นะ38 นะครับ 22 หรือถ้าบางท่านพบเจอเนี่ยมันจะมีขายแบบเรียกว่ายกชุดเลย นะครบเลยนะครับ.38 ขนาด 9 มม. .22 .45 นะมีหมดเลยแบบนี้สามารถที่จะครอบครองได้ไหมวันนี้จะพูดในประเด็นนี้กันนะครับอาวุธปืนที่ผมนำออกมาเนี่ยมี2กระบอกนะครับกระบอกแรกก็คือ หักลำไทยประดิษฐ์นะครับทะเบียนนำจด 2519 ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับปืนปลอดภัย นะกระบอกที่1นะครับ กระบอกที่2ก็คือเดี่ยวหักลำใบคานนะครับกระบอกนี้ ปืนปลอดภัยเช่นกันนะครับทั้ง2กระบอก นะ ประกอบการพูดคุยในวันนี้ นะครับ เนื่องมาจากเมื่อตอนต้นนะครับที่ผมพูดไปโอ้โหแรง recoil เนี่ยดุเดือดสะบั้นหันแหลกมากนะครับยิ่งเป็นตัวไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะเดี่ยวหักลำไทยประดิษฐ์นะครับบรรจุกระสุนยิงเข้าไป คนไม่เคยยิงนะฮะไม่แนะนำเลยนะครับ อันตรายมากๆนะแบบนี้ยิงปั้งเข้าไปทีก็โอ้โห เรียกว่า ข้อเนี่ยแทบเคล็ดนะข้อแทบเคล็ดนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อบางทีเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเรื่องของปืนหลุดแล้วก็ไปฟาดที่บริเวณใบหน้าของเราได้ นะ อันนี้อันตรายนะครับ จะเป็นไปได้ไหมที่จะใส่บูทนะคำตอบนะครับของคำถามนี้ จะตอบว่า ไม่สามารถกระทำได้ ผมเนี่ยเอาข้อมูลนี้สอบถามไปที่อำเภอท้องที่ที่ผมอยู่นะครับท่านก็บอกว่าอย่าหาทำเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มีการครอบครองเกี่ยวกับบูทที่บอกไปนะจะกลายเป็นว่าเราครอบครองชิ้นส่วนของลำกล้องปืน นะเป็นชิ้นส่วนของลำกล้องปืนเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวบูทนะครับที่บอกเนี่ยอาจจะทำขึ้นมาเองนะแล้วก็คือใช้การกลึงแล้วก็เจาะรูเอานะครับแบบนี้ก็เป็นส่วนของลำกล้องปืนได้เลย หรือถ้าเป็นในชุดที่ผมบอกเนี่ยเป็นชุดสำเร็จรูปเนี่ยมันจะมีเกลียวในลำกล้องจับส่องขึ้นมาดูเนี่ยจะเห็นเกลียวเลยนะครับชัดเจนแบบนี้ผิดเต็มๆนะมีความผิดนะครับเทียบเท่ากับการครอบครองอาวุธปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายหรือมีปืนเถื่อน1กระบอกเลยทีเดียวนะอันตรายมากๆนะครับอย่าหาทำ ทีแรกผมก็ไม่รู้นะก็น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่า จะได้ยิงกระสุนขนาดอื่นๆได้ นะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยนะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นบูทนะใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะอยากยิงนะครับจุด45ก็ใส่จุด45เข้าไปยิงก็น่าจะนุ่มมือดีคิดอย่างนั้นนะครับในตอนที่แรกๆเลย ในแรกๆนะครับตอนที่ไม่ได้รู้เรื่องของกฎหมายใดๆนะครับตอนเริ่มต้นเลยตอนนี้ รู้แล้วก็เอามาบอกต่อกันนะครับว่าถ้าใครมีอยู่ก็หลีกเลี่ยงนะหรือถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปทำลายทิ้งนะจะฝังดินจะโยนทิ้งน้ำอะไรก็ได้อย่าให้ครอบครองไว้ที่ตัวนะครับเพราะถ้าเผื่อว่ามีการตรวจค้นแล้วก็พบเจอนะครับไอ้เจ้าบูธที่บอกเนี่ยนะสมมติตัวนี้เป็นบูธนะครับ จะมีความผิดนะเทียบเท่ากับอาวุธปืนเถื่อนนะครับ1กระบอกก็อันตรายนะครับ และผมถามไปที่เจ้าหน้าที่ต่อว่าถ้าอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเหมือนกับว่าไปแก้ในป.4 ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ นะครับก็แก้ไม่ได้อีกเหตุที่ผมถามไปเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่ามันแก้ได้เนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยนนะไม่ใช้นะครับไอ้เจ้าตัวขนาด12นะอาจจะเปลี่ยนไปเป็นขนาด9มิลลิเมตรแต่เป็นโมเดลปืนแบบเนี้ย เนี่ยน่าสนใจ แต่ทำไม่ได้นะครับอันนี้ถามมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้มายังไงก็ต้องไปอย่างนั้น นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยก็เห็นใช้กันนะเห็นใช้กันนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะกระทำเช่นนั้นได้นะครับโอ้โหถ้าทำได้เนี่ยสนุกทีเดียว นะสมมติว่าถ้าเผื่อทำได้นะครับถ้าทำได้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัว เทารัสนะครับ692ที่ว่าจะเป็น9ม slash นะครับ357ถ้าทำได้เนี่ยก็น่าจะเป็นนะครับอันนี้คือ12เกจ slash นะ9มมโอ้โหจะดีมากๆเลยถ้าทำได้นะครับก็รอลุ้นว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่คงยาก นะวันนี้ก็พูดคุยกันนะครับประมาณนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับผม